นะคะพวกเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับภาวะเรือนกระจกนะคะ หรือว่า greenhouse effect กันนะคะทุกคนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือผู้ค้นพบนะคะก็คือสภาวะเรือนกระจกนะคะ ก็คือโจเซฟเฟอร์เรอร์นะคะค้นพบในปี หนึ่งแปดสองสี่ นะคะ ซึ่งผู้ค้นพบวิธีทดสอบความร้อนนะคะ ในสภาวะเรือนกระจกนะคะ ก็คือ
แม่งไปนั่งดู
สแวนเต้นะคะชื่ออะไรวะเนี่ย
หอยมันทำงานยังไงอะ
อะไรอ่ะอา
เกี่ยวเตมีนิ้วหอยมีเหี้ยอะไร
อาฮิน อาคีนิฟนะคะ อาคีนิฟนะคะปีหนึ่งแปดเก้าหกค่ะ
เหี้ยแต่นิ้วหอยโคตรทุเรศเลย
ซึ่งทุกคนก็จะงงนะคะว่า
มีข้อหอยด้วย
สภาวะเรือนกระจกนะคะ แก๊สเรือนกระจก greenhouse effect เนี่ยคืออะไรนะคะมันก็คือ
เหี้ย หอยไง แม่งเข้าเหี้ยใจเกโคนหอยมาก
เมื่อรังสีนะคะของดวงอาทิตย์นะคะ สะท้อนเข้ามาในโลกใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ชั้นโอโซนของเราอะค่ะ คือมันถูกทำลายลงค่ะ เนื่องจากการที่เราอะค่ะใช้แบบเหมือนแบบว่าอุตสาหกรรม หรือว่าเกิดจากการแบบว่าการใช้ทำงานนะคะของมนุษย์แบบ
นี่นายกไม่ต้องไปไม่ต้องไปหนีเลย
ทั้งแบบแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆนะคะ ก็มีส่วนนะคะทำให้ชั้นบรรยากาศของเรานะคะแบบมัน
แล้วเราแล้วประธานทำไงวะคนถ้าคนไม่พอ
เกิดรูโหว่โอโซนค่ะทำให้แสงนะคะเข้ามาใช่ไหมคะแต่ว่าพอ
แทนเหรอ เฮ้ยต้องหาคนเพิ่ม
แทน
รังสี ยู วี อะค่ะ เข้ามาในโลกมันไม่สามารถสะท้อนออกไปได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางออกค่ะ มันก็เลยทำให้เราอะค่ะ สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะพอมาสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศมันก็คือชั้นที่สองค่ะ ชื่อมีชั้นที่สองคือ stratosphere นะคะ มันไม่สามารถออกไปได้ค่ะ มันก็ทำให้เก็บเก็บพอมันเก็บเก็บไปเยอะๆมันออกไม่ได้ มันก็ทำให้โลกของเรานะคะ ร้อนขึ้นพอทีนี้นะคะ
ไม่เดี๋ยวเนี่ยไอไอประธานอ่ะถ้าสมมติแบบ
มันก็เลยทำให้โลกของเราก็เกิด
คนคนที่แบบมาหาเสียงอ่ะก็คือต้องรวมกับพรรคเลยปะ
ก็เลยกลายเป็นสภาวะเรือนกระจกจนถึงทุกวันนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนควรตระหนักนะคะ แล้วก็อย่าลืมปลูกต้นไม้นะคะ
หรือว่าแล้วแต่
แล้วก็เวลาทำอะไรนะคะ ก็ค่อยให้ตระหนักด้วยนะคะว่าโลกของเรานะคะมันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรักโลกก็อย่าลืมช่วยกันนะคะ
หมายถึงแบบสมมติแบบ มันมีสี่พรรคใช่ไหม ประธานของแค่เป็นประธานอะแล้วพรรคที่เหลือก็
ทุกคนขอบคุณค่ะ
เข้าไปรวมปะ